วันนี้เดี๋ยวผมขอหาไอเดียอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะ เป็นโหมดน็อกเอาท์ฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอยากจะเล่นอะไรแปลกๆนะ Knight กับ Poison ตัวออกมาฮะ ดีๆหน่อยก็อาจจะเป็น Omniknight นะ Batrider นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แต่ Batrider นี่ไปคู่กับ Dazzle ก็ได้แล้วก็ทำ Poison ได้เช่นกัน ซึ่งตัวที่ไม่ใช้ก็อาจจะเป็น Queen of Pain นะ ถ้าไม่ได้ไป Assassin ก็อาจจะไม่คุ้มอ่ะ ไอเทมฮะ ออกมาเป็นหน้ากากดูดเลือดธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะฮะ ซึ่งก็น่าจะ safe สุดละ ถ้าไอเม็ดเลือดเนี่ยมันต้องวางตัวติดกันไง หลังๆนี่วางตัวติดกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เจอพวก Swordsman ก็เจ็บ อ่ะ แล้วก็ออกมาเป็น Knight 4ฮะ ไป Knight 4กันแล้วกันนะฮะ เน้นๆยืนในช่วงต้นเกมนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัว2ดาวฮะ อาจจะเอาตัวยืนไปก่อนนะ โดยใช้ Alchemist ฮะมาช่วยแทงฮะ แล้วก็หน้ากากดูดเลือดให้ลูน่าไป รอบนี้เจอกับมังกรฮะ มี Summoner ฮะ มังกรเป็นพักกับสนับฝ่าย2ดาวก็เป็น Lycan ฮะ โอ้โห แพ้ตรงนี้แหละ ก่อนในตอนต้นเกมตอนนี้ก็น่าจะไม่ช่วยอะไรฮะ มีโป้นี่ก็ทำ skill แบบหมู่นะฮะ Knight นี่ค่อนข้างแพ้ทางทีมที่ใช้ skill หมู่มากๆเลยนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ แพ้ไป Lycan 2ดาวฮะ สู้ไม่ไหวUnderlord ฮะ เอาเป็นอะไรดีครับ ยังคิดไม่ออกเลยฮะ เราเล่นเป็น Knight นะ แล้วแทงก็มีแล้วฮะอเนซิสนี่ก็ damage ฮะ แต่ไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ เอนโนก็น่าสนใจ ฮอปเกนก็ลองกันดีกว่าฮะ ลองมา buff ให้กับลูน่าตีเร็วขึ้น หรือว่าเราจะไปทาง healer ดีนะฮะ รอบนี้เอา healer ลงไปขั้นหนึ่งก่อนนะ จัดตำแหน่งใหม่นิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็สุ่มเรียบร้อย โอ้โห2ดาว 2 ตัว ไม่ใส่3ตัวฮะ เวนอมตอนนี้ยังไม่ใช้ฮะ healer ยังอยู่ เวนอมจะแทนใครดีฮะ ไม่ทันแล้วครับ ดูกันดีกว่าฮะ ว่ารอบนี้เนี่ยจะสู้ได้แค่ไหนครับ มี 2 ดาว 2 ตัวเพิ่มขึ้นมานะ เป็นแท้งหนาขึ้นแต่ damage ก็ไม่มีมี healer ฮะ แล้วก็ฮอปเกนอาจจะเป็น damage แทน แต่ฮอปเกนรอบนี้ก็สาย buff นะฮะ damage ก็อาจจะไม่รุนแรงมากนักนะฮะ ลูน่าของเรานี่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ โดนหมาตบก็ดูดเลือดกลับคืนมาได้นิดหน่อย อ่ะ ตอนนี้ฮะ ฝั่งขวาเละหมดแล้วนะฮะ ฝั่งซ้ายนี่ยังมี Knight 2ตัวที่ช่วยแทงฮะ Knight 2ดาว แล้วก็ฝั่งเขาเหลือบานเบิดเลย แต่ก็พอมีลุ้นอยู่นะฮะ Omniknight heal ครับ heal นี่ก็แรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามีภาษา healer นะ ก็ทำให้ Omniknight เนี่ยเป็น damage ได้ แล้วก็เรียบร้อยครับ ชนะไป ไอเทมรอบนี้ฮะ มีเป็นรั้วฮะ รั้วไม่รู้จะเอามาวางทำไมนะครับ เอาเป็นนี่ดีกว่าฮะ Blade Mail ครับ เดี๋ยวจะเล่นไปทาง Full Healer ซะเลยดีไหมเนี่ย <laughs> เอา damage จากการสะท้อนแทนฮะ ซึ่งเมื่อกี้มีเอนโนสาย sup นะฮะ มี skill heal เสียดายไม่ได้หยิบมาฮะ ตอนนี้ก็มีเป็น Dazzle ได้ผสานโทรมาด้วยขั้นหนึ่งฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ healer ของเรา full แล้ว แต่ยังลงไปไม่ได้ฮะ ต้องรอเวลาฮะ รอเวลอีกหน่อยหนึ่ง อีกเวลหนึ่งนะฮะ ผมว่าตอนนี้ฮะ ยืนไปก็น่าจะโอเคแหละ แต่ damage ไม่ถึงฮะต้องเอา Shaman มาช่วย damage สักตัวหนึ่งนะฮะเป็นหมาใช้ไปก่อนฮะเดี๋ยวเลเวลต่อไปครับเราอาจจะไปทาง Healer ฮะแล้วก็แผ่นๆไว้อาจจะไปทาง Poison ด้วยรอบนี้เราเจอกับ Hunter ไร้หัวใจครับมี Vigilance นะครับเป็นไร้หัวใจขั้น2นะฮะแล้วก็มาเป็นจุนสายแท้งเลยด้านหลังนี่2ดาวบานเบอร์เลยฮะแล้วก็ยังล้วงไปไม่ถึงด้านหลังฮะนั่นก็แปลว่าเราเสียเปรียบมากๆฮะเทเลเบตนี่ก็แปลงร่างเลยครับปายับเลยเรียบร้อยครับแพ้ไปนี่ขนาดเทเลเบต1ดาวนะฮะเนี่ย รอบนี้ครับเป็น2ดาวแล้วฮะสำหรับเทียเวกเตอร์และก็2ดาวฮะ Chaos Knight ผมเอาไปแทนลูน่าแล้วกันนะฮะส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำผสาน Healer ไปนะครับเป็นแบบ full Healer ก็อาจจะทำให้ Omni Knight เนี่ย heal แรงขึ้นนะฮะ damage ก็แรงขึ้นด้วยรวมทั้งเรามีผสานโทเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองดูฮะว่าจะดีขึ้นหรือไม่นะกระจายกระจายตัวหน่อย patch นี้ฮะวางตัวติดกันนี่ตายทุกทีเพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยมี skill หมู่ค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างลิสอะไรเงี้ยตัว1บาทฮะก็ทำ damage หมู่ได้แล้วนะรอบนี้เราเจอกับ Legion Commander ฮะมีผสานเหี้ยมโหดขั้นหนึ่งนะฮะแล้วก็มีปีศาจด้วยเมเพิ่มเกตกันเวทนิดหน่อยฮะมาคู่กับจุนสาย sup ฮะเทเลเบตแปลงร่างแล้วครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะฆ่าอาบาดอนได้ไปนะฮะแต่ก็โดนสะท้อนแบบเต็มๆนะฮะแล้วก็เรียบร้อยตายไปตอนนี้ฝั่งเราค่อนข้างได้เปรียบในเรื่องของจำนวนตัวนะฮะฝั่งเขาก็ไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะเหลือแค่ Lifestealer ฮะน่าจะไม่รอดนะฮะแล้วก็หัวใจดวงสุดท้ายน็อกเอาท์ไปได้หนึ่งทีม ยังลังเลอยู่ฮะว่าจะไป Assassin ดีไหมนะฮะ Templar Assassin นี่ก็มานะฮะส่วนลูน่าน่าจะปั้นไม่ขึ้นนะฮะสเวนนี่ก็ไม่เล่นดีกว่าถ้าไม่เล่น Swordsman นะฮะขาย เอาจริงๆสเวนก็ดีนะฮะแต่อยากจะเล่นแค่4 Knight นะไม่อยากไป full Knight อ่ะส่วน item รอบนี้ฮะเลือกมาเป็น Silver Edge นะฮะก็ให้ Chaos Knight ไปน่าจะเป็นตัวแบกตัวใหม่ของเรานะฮะโอ้โห2ดาวบันเบอร์เลยสวยงามครับแบบนี้ แล้วก็กลายเป็นทีม Knight ที่เป็น full healer คล้ายๆกับ basic นะฮะแต่เราจะลองเล่นเป็นผสาน Poison สักขั้นหนึ่งนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเรามี Poison ครบแล้วนะฮะแต่ไม่ได้ลงเลยลองดูกันดีกว่าฮะอยากจะลองอะไรแปลกๆใหม่ๆฮะส่วน Assassin นี่คงไม่เล่นนะฮะขายทิ้งไปเรียบร้อยได้3ดาวแล้ว1ตัว รอบนี้เราเจอกับ Legion Commander ฮะแล้วก็มีเหี้ยมโหดครับเหี้ยมโหดน่าจะเป็นแค่ขั้นเดียวไม่แน่ใจว่ามีหมวกหรือเปล่าฮะตอนนี้ใส่มา3ตัวถ้ามีหมวกนี่คือ full เหี้ยมโหดแล้วนะฮะแล้วก็เปิด duel ใส่มาตีอยู่กับอับดอนฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะตีไม่เข้าฮะ damage นี่น่าจะไม่ถึงนะแต่เทเลเบดได้แปลงร่างฮะแล้วก็มาช่วยทำ damage ครับ ทางซ้ายเละไปหมดเลยทางขวาของเราฮะมี Chaos Knight ครับกับ Enchanted ฮะ3ดาวครับก็ทำ slow ได้นะถ้าใครตี Enchanted ทำมันจะมีโอกาส slow นะเรียบร้อยฮะ อ่ะรอบที่ 6 ฮะ เดี๋ยวจัดตัวกันนิดนึงฮะ เมื่อกี้นี่ Enchanted นี่ไม่ได้อยู่หน้านะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา Enchanted เนี่ยไว้ตรงกลางนะฮะ ก็จะทำให้ใครก็ตามที่ตี Enchanted เนี่ยจะ slow นะฮะ เป็นโอกาสนะ แต่ก็ติดบ่อยอยู่แหละ <laughs> อ่ะตอนนี้ฮะ อีกเวลหนึ่งเราจะได้ Poison แล้วนะ ถามว่าคุ้มไหมนะฮะ คือถ้ายืนนานเนี่ยมันก็คุ้มนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ 3 ดาว 3 ตัว น่าจะยืนได้นานอยู่นะ ตอนนี้ก็ทำให้ Knight เนี่ยกระจายกระจายกันได้แล้วครับไม่ต้องยืนติดกันตลอดเวลานะฮะ แล้วรอบนี้ก็เจอกับ Knight ครับมี Fallen มีเหี้ยมโหดแล้วก็ Healer เช่นกันอาปาดอนฮะ3ดาวเลยครับ โอ้โห Omni Knight ก็ 3 ดาวด้านหลังก็มี Lich ฮะ3ดาวเช่นกัน ฝั่งเราฮะทางขวามือก็มี Enchanted ฮะ3ดาวคู่กับ Terminator ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวนะฮะ ก็ขึ้นอยู่ว่าจะฮิวขึ้นทันหรือไม่นะฮะ ทางซ้ายมือนี่มี Chaos Knight ฮะช่วยทำ damage แล้วก็เรียบร้อยฮะเก็บไปได้หนึ่งอัพเกนตอนนี้ก็ buff แล้วฮะทำให้ Chaos Knight นี่สับแหลกเลยนะครับมีภาษาโทด้วยขั้นหนึ่งนะฮะก็ทำให้ตีเร็วขึ้นมากๆเลย ฝั่งเขาก็เล่นเป็น Fallen ฮะแต่เป็นแค่ขั้นเดียวนะฮะตายแล้วไม่ฟื้นนะแต่ก็ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบๆได้นะฮะก็โอเคฮะชนะไปใช้ได้ ไอเทมรอบนี้ฮะ เดี๋ยวเลือกมาเป็น Butterfly ดีกว่าไหมนะ Butterfly เนี่ยก็มาให้ Chaos Knight ก็ได้นะฮะ หรือให้ตัวอื่นก็ได้มีไอเทม 2 ชิ้นก็ดีนะฮะ ที่เน้นตีเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็น Poison ด้วยนะครับ ตีเร็วเก็บ stack ได้เร็วก็ดีนะฮะ ตอนนี้ก็เอา Blade Mail ให้กับ Terminator ไป แล้วเดี๋ยวจะมาลองสุ่มหาตัวนะฮะ มองไว้นี่อยากได้ Viper นะ ซึ่งก็เอาไปคู่กับ Dragon Knight ก็ได้ฮะ แต่ Knight เราเล่นแค่4ตัวน่าจะไม่ได้คู่ละ แล้ว Batrider ฮะ3ดาวครับ ก็อาจจะต้องใช้เป็น Venom ไปนะฮะ ถ้าไม่ทำมังกร3ดาวตอนนี้นี่บานเบอร์เลยนะฮะ ค่อนข้างดีเลย เลือกไอเทมให้ไม่ถูกเลยนะฮะ Silver Edge ให้กับนี่ดีกว่าฮะ Chaos Knight แล้วก็ Batrider ฮะใส่เป็น Butterfly นะฮะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีฮะ ก็ทำ debuff ทำให้ศัตรูเนี่ยลดความเร็วไปด้วยฮะ ส่วน Chaos Knight ให้หน้ากากดูดเลือดไปดูเหมือนว่าจะไม่ช่วยอะไรนะฮะ แต่ก็ไม่รู้จะให้อะไรนะฮะ3ดาวทั้งที รอบนี้เจอกับ4 Heartless นะฮะ แล้วก็มี Hunter มีเมดูซ่าด้วย แล้วก็ Terrorblade ฮะ3ดาวเรียบร้อย stun ไปฮะ Terrorblade แล้วก็แน่นอนครับเตรียมแปลงร่างครับ มาปาใส่ Chaos Knight ฮะเกือบตายแล้วก็เรียบร้อยฮะ จุด Terrorblade ไม่ได้ครับ แต่เพื่อนๆของเรายังเยอะอยู่ฮะชนะไปกำจัดไปได้1ทีมนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยมานานฮะผสาน Poison คุมไหมวะเนี่ย <laughs> Knight 4ฮะแล้วก็มี Poison มี Full Healer นะฮะอ่ะถ้ายืนไหวมันก็คุ้มนะครับ มาลองสุ่มหาตัวกันดีกว่าฮะ Abaddon ฮะ3ดาวแล้ว ส่วน Sven ฮะ Sven ก็น่าจะเอามาแทน Knight สักตัวหนึ่งฮะ แต่ตอนนี้ Knight 4ดาว3ดาว4ตัวกันแล้วนะฮะ ไม่ใช่4ดาว3ตัวนะ <laughs> มันจะได้โลกมาขั้นหนึ่งนะฮะ ถามว่าเอามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะมาดูกันในรอบนี้ดีกว่าฮะ Knight กับเพียมโหดมาพร้อมกับจุนสายแทงฮะแล้วฝั่งเราเนี่ยก็เล่น Knight เหมือนกันแต่เน้นยืนเน้น healer พร้อมกับพิษฮะตัวพิษหลักๆของเรานะฮะก็มีเวนอมซึ่งตอนนี้ก็โดนตบแล้วนะไม่ได้เรื่องเลยตัวพิษตัวอื่นฮะอย่างดัสเซลฮะก็น่าจะกำลังจะตายนะครับส่วนอาคามิฮะไปหวันแล้วนะฮะตอนนี้เวนอมของเราก็อ้าวไม่น่าจะไหวกลายเป็นว่าพิษเนี่ยหรือผสาน poison อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเลยฮะเนี่ยเรียบร้อยครับแพ้ไป เหลือเป็น2ทีมสุดท้ายฮะทีมที่เขาเล่นก็จะเป็นทาง healer เหมือนกันนะแต่ยังไม่ full นะฮะแล้วก็มีฟอเรนด้วยอ่ะเดี๋ยวเอานี่ดีกว่าฮะทีม healer มันต้องเม Radiant ฮะในเมื่อ damage มันไม่มีฮะ heal แรงๆอย่างนี้ก็เอา Radiant เนี่ยฮะมาทำ damage แทน อ่ะมาดูนะฮะว่าหัวใจดวงสุดท้ายของเราเนี่ยจะจบหรือไม่ฮะฝั่งเขายิ่งเหลืออีก3ดวงเลยอะผมว่าเดี๋ยวผมเอา item ตีเร็วให้กับตัวที่ใช้ Poison ดีกว่าฮะเราจะลอง boost damage ให้กับ Poison ดูทำเก็บ stack พิษไปแล้วก็สุ่มหาตัวกันหน่อยฮะมีอะไรบ้างเอ่ยครับไม่เจออะไรฮะโอ้โห Swordsman ครับน่าเล่นเหมือนกันนะฮะและก็เรียบร้อยฮะเวนอมที่ไม่ได้เน้น summoner ฮะมาดูครับว่า3ดาวนี้จะโหดแค่ไหนนะผมเอา Butterfly ให้ด้วยอะ ก็มาลองดูครับว่าเวนอม3ดาวใส่ Butterfly มีผสาน Poison นี่จะช่วยอะไรไหม <laughs> ผมมาลองเล่นอะไรแปลกๆดูนะฮะหาแนวคิดใหม่ๆ แล้วดูสิครับ Omniknight heal ทีหายควบเลยนะฮะผสาน healer นี่ทำให้ Omniknight นี่ heal แรงขึ้นนะฮะ damage ก็แรงขึ้นตามไป ส่วนฝั่งซ้ายฮะ Terrorblade ครับ Terrorblade นี่ยังไงฮะแปลงร่างแล้วแต่ยังฆ่าใครไม่ได้เลยนะฮะ heal นี่สุดยอดมากๆเลย แล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปฮะโอ้โห ใครแบกฮะ Omniknight แบกครับ <laughs> เวนอมฮะไม่ติด1ใน5เลย ก็อย่างที่เห็นฮะผสาน Poison อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากฮะก็มาลองอะไรแปลกๆดูนะฮะแล้วตัวสุดท้ายของเราครับลงเป็นตัวอะไรก็ได้นะผมยังคิดไม่ออกนะฮะหรือว่าจะเป็น Dragon Knight ดีมาพร้อมกันเลยฮะทั้ง Dragon Knight แล้วก็ Viper ฮะแต่ถ้าเปลี่ยนตอนนี้ก็คือต้องเปลี่ยน2ตัวฮะ3ดาวระบาลเปิดเลยคงไม่เปลี่ยนดีกว่าผมว่าเอานี่ดีกว่าฮะผสานมนุษย์แล้วก็ใช้เป็นนี่ดีกว่า Keeper of the Light นะฮะก็ผสานมนุษย์ทำให้เด้ง mana ได้นะฮะมันอาจจะช่วยให้เวนอมเนี่ยปล่อยลูกเร็วขึ้น damage ก็อาจจะเร็วขึ้นนะฮะลองดูกันครับว่าเวนอมจะ boost ขึ้นหรือไม่นะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าฝั่งเขาได้เล่นเป็น full อะไรแล้วหรือยังนะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้กด tab ดูเลยแต่ถ้าดูจากตัวนะฮะก็แค่3 healer ฮะยังไม่ full ส่วนฟอร์เรนฮะก็น่าจะยังไม่ full เช่นกันนะฮะฝั่งซ้ายของเราเนี่ยแทงนานมากเลยจนตอนนี้ฮะ Omniknight นี่จับไม่ไหวแล้วนะครับก็เลือดเหลือน้อยแล้วผิวก็ไม่ขึ้นเลยฮะหมามาใกล้ๆครับหมามาสร้างเกาะให้ไม่ทันฮะตายไปแต่ก็โอเคอยู่ฮะอย่างน้อยครับฝั่งเราก็ยัง full healer ฮะฝั่งเขานี่ไม่สุดสักสายฮะส่วนเวนอมฮะดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ย damage จะขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะเป็นอันดับ4มีภาษามนุษย์ฮะก็ทำให้เรียกลูกมาได้ง่ายขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวเลือกมาเป็น What Me Offering นะฮะ Full Healing ยังไม่พอฮะตอนนี้ก็มี What Me Offering ฮะตีดูดเลือดได้อีกนะฮะกระจายออร่าโดยให้ Batrider ไปแล้วกันนะฮะ เข้าสู่รอบที่ 11 ฮะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายฮะ หัวใจดวงสุดท้ายใครแพ้รอบนี้นี่จบเลยนะฮะ มีเป็นโทวลอดครับ ผมว่าไม่เอาดีกว่า เมดูซ่าดีกว่า ดูก่อนว่าจะ 2 ดาวไหมนะฮะ ถ้า 2 ดาวก็จะเล่น แต่ถ้าไม่ 2 ก็อ้าวนี่ดีกว่าฮะ ไปเหมือนเดิมแหละ ฝั่งเขาฮะยืนกันเป็นกลุ่มแบบนี้ฮะ ถ้า Keeper ได้ชาร์จแบบเต็มๆฮะ น่าจะคุ้มฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ ปิดสวยๆด้วยอาคาวิท3ดาว มาจัดตัวกันหน่อยครับแหมอยู่ฝั่งนั้นกันเต็มเลยฮะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวกันหน่อยฮะ ให้โอมิไนฮะยืนอยู่กลางๆหน่อยแล้วก็เทียนเบเกอร์ฮะไปรับ damage หนักๆนะ มี Blade Mail ฮะอาจจะพอช่วยได้นะครับ แล้วก็โอมิไนเนี่ยยืนกลางๆจะได้โดน Radiant กันเยอะๆนะฮะฝั่งขวาของเรานี่ว่างเลยนะฮะ แล้วก็มีเวนอมฮะน่าจะฟรี Keeper ก็ฟรีฮะชาร์จแล้วครับ ไม่มีใครขัดฮะยิงไปแบบไม่มีประสานเวทฮะก็โดนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ดูแล้วฮะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ติดจุนฮะจุนติดอยู่นานมากแล้วก็เรียบร้อยฮะถาโถมเข้าไปชนะไปในรอบนี้ฮะ นี่คือทีมที่ผมลองเล่นดูนะฮะก็ Knight 4มี Poison Venom ฮะ boost เท่าไหร่ก็ boost ได้ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าตัว 1 บาทก็ตามสภาพนะฮะไปเน้นทาง summon ลูกดีกว่านะฮะไม่ต้อง Poison ก็ได้อะขนาดมี Butterfly นะฮะมีภาษาโทขั้นหนึ่งด้วยนะครับก็มีฮอปเกนอีกนะแต่ภาษาที่แบกนะฮะในเกมนี้ก็จะเป็น healer ซะมากกว่านะฮะโอวีไนท์นี่แหละ3ดาวปุ๊บ heal แบบโคตรกว้างเลย แล้วก็ healer แบบ full ฮะ heal แรงขึ้นด้วยนะครับก็ทำให้ damage แรงขึ้นตามไป ส่วนผสาน Poison วันนี้ฮะก็เหมือนกับเป็นผสานเสริมขึ้นมานะฮะอาจจะไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ยังไม่ได้ลองไวเปอร์นะฮะไวเปอร์ที่มี Poison อาจจะโหดก็ได้ไปคู่กับ Dragon Knight เอาไว้มีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะลองเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฮะขอบคุณท่านฮะที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ก็มีส่วนร่วมทำให้ช่องนี้ฮะเติบโตขึ้นมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านฮะสวัสดีครับ